ธันน์ ธนากรคุณพ่อละมุนมาก อาบน้ำให้น้องพราวตะวัน ลูกสาวเลี้ยงง่ายน่ารัก ต้องบอกเลยว่าหลงลูกสาวหนักมากจริงๆ สำหรับคุณพ่อป้ายแดงอย่างธันน์ ธนากร สามีของยุ้ยจีรนันท์ เพราะทันทีที่น้องพราวตะวันลืมตาดูโลก คุณพ่อป้ายแดงก็ช่วยเลี้ยงลูกสาวได้ดีเลยล่ะค่ะกับภาพสุดละมุนล่าสุดที่เห็นธันน์ ธนากรบรรจงหอมหัวลูกสาว พร้อมกับแคปชั่นไว้ว่า พ่อไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยแล้ว พ่อรู้จักแต่คำว่าความสุข พราวตะวันลูกสาวพ่อธันน์ เช้าไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้า เช้าแค่ไหนก็ไหว กับภาพนี้ค่ะ ที่ขนาดแม่ยุ้ยจีรนันท์ยังได้เข้ามาคอมเมนต์แซวคุณพ่อว่า คลั่งรัก และเมื่อมีคนเข้ามาถามว่าน้องกวนไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง ยุ้ยจีรนันท์นะคะ ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า น้องเลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะรวมถึงคลิปถัดมาที่เห็นว่าธันน์ ธนากร คุณพ่อป้ายแดงที่ไม่กี่วันก็เลี้ยงลูกสาวได้เก่งมากๆ อาบน้ำสระผมให้น้องพราวตะวันแบบคล่องแคล่ว แล้วก็ดูอบอุ่นละมุนมากๆเลยล่ะค่ะ